คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุ ต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารัก ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ทางช่องของเราก็จะมา แบ่งปันแนวทางนะครับในการ ซื้อหวย ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ มีสามสูตรนะครับผมคัดคัดสามสูตรออกมา มีสูตรเลขติด บนล่างแล้วก็สูตรหลักสิบบนล่างสูตรหลักหน่วยบนล่างนะครับผม ส่วน สูตรแรกนะครับผมก็ ทางเอสก็จะเอาสูตรเลขติดมา ให้พี่น้องดูก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก็ รับชมได้เลยครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับ เราจะเอาแค่ ร้อยสิบ หน่วยนะครับผม ของงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมางวด วันที่สิบหกตุลาคมก็ รางวัลก็ออกหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกนะครับ ก็หนึ่ง ศูนย์ และก็หกนะครับ เอามาบวกกัน แล้วก็ตามด้วยเลขพศนะครับเลขพศของเราก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ บวกด้วยหก บวกด้วยหกบวกห้า ได้ หนึ่งบวกศูนย์บวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหก ได้สิบสาม สิบสามบวกด้วยห้าเท่ากับสิบแปดนะครับ เท่ากับสิบแปด ได้หนึ่งแปด แล้วก็ดึงหนึ่งแปดตัวนี้มานะครับ หนึ่ง แปด หก ห้า บวกกัน เท่ากับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหก เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก หกห้า เท่ากับ แปดสิบห้านะครับ แปดสิบห้า สำหรับสรุปสรุปสูตรเลขติดบนล่างนะครับผม สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ ห้า แล้วก็แปดนะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้า ห้าแล้วก็แปด ต่อมา ก็ ดูสูตรที่สองต่อนะครับเพื่อนๆ สูตรที่สอง สูตรหลัก สิบบนล่างนะครับผมสูตรหลักสิบบนล่าง สูตรหลักสิบบนล่าง ตัวถ้าตัวหนังสือไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผม ก็ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์หก ขั้นตอนแรกก็ แสนบวกหมื่นบวกพันนะครับผมแสนก็หก หมื่น ก็หนึ่ง พันก็สาม นะครับผม บวกกัน เท่ากับ ศูนย์ ต่อไป ร้อย บวกสิบ บวกหน่วย เท่ากับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด นะครับ นำคำตอบที่ได้ มาบวกกันอีกครั้ง ศูนย์ บวก เจ็ด ก็ เท่ากับเจ็ดนะครับผม เจ็ดตัวนี้ ก็จะบวกเพิ่มอีกสองตัวนะครับผม มีเพิ่มหนึ่งแต้มแล้วก็ลดหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็น หก เจ็ด แปด สำหรับสูตรที่สองก็มีเท่านี้นะครับผมได้เราก็ได้หลักสิบมาสามตัว เดี๋ยวเขียนเขียนไว้ก่อนนะครับ สูตรที่สองตรงนี้ สูตรที่สองได้หลักสิบแล้ว ต่อไปเพื่อนๆมาดูสูตรที่สามกันต่อเลยนะครับ ก็เราก็เอาแสน ตั้ง แล้วก็หมื่น พัน ร้อยนะครับ แล้วก็ ศูนย์ตัวนี้ เป็นหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย นำมาบวกกันนะครับ ศูนย์ บวกสามได้สาม หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ตรงนี้เอาเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสามแล้วก็เจ็ด ต่อไป หกคูณศูนย์ หก คูณ ศูนย์ ได้ศูนย์ หกคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ แล้วก็ หนึ่งคูณหก หนึ่ง คูณ หก เท่ากับหก หนึ่งคูณหกเท่ากับหก หก บวกอะไรเท่ากับสาม ก็ หก บวก หกบวกเจ็ดนะครับ หกบวกหกบวกเจ็ด ก็จะได้สิบสามแต่เราเอาเอาแค่หลักหน่วยนะครับก็คือสาม หนึ่งบวกอะไรได้เท่ากับเจ็ด ก็ หนึ่ง บวกหก เท่ากับเจ็ด ก็สรุปแล้วนะครับสูตรนี้ก็จะได้ หลักหน่วยไปที่ ศูนย์ หก เจ็ด แล้วก็หก สรุปแล้วได้เลขสามตัว ศูนย์ หก เจ็ด เป็นหลักหน่วย บนล่าง สำหรับสรุปสามสูตรนะครับ เลขติดเลขติดของเรา เลขติด เลขติดบนล่าง ห้า กับแปด ส่วนหลักสิบ หลักสิบ หก เจ็ดแล้วก็แปด หลักหน่วยของเราก็ ศูนย์ หก เจ็ด ขอบคุณครับ